ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับร้าน Arm Paknam พูดคุยแบ่งปันพระเครื่องนะครับ ก็เอาเหรียญ หลวงปู่หน่ายนะครับ วัดบ้านแจ้งนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี้ก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่หน่ายรุ่นปืนแตกนะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงรมดำ นะครับ นี่ก็สภาพสวยนะครับ สภาพก็ยัง รมดำก็ยังมีลุ้งอยู่เลยนะฮะม่วงๆอยู่เลย เหรียญไม่ได้ใช้เลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ออกปี 21นะครับนี่มีพ.ศ.บอกด้วยนะฮะ ลักษณะเหรียญก็ ไม่บวมนะครับเหรียญจะไม่บวมผิวตึงเปี้ยเลยนะฮะ เส้นสายกระแสนี่ก็ ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาลงกล้องกันนะครับ นี่ ด้านหลังก็เป็นยันเอกลักษณ์เลยนะครับ ออกปี 21รุ่นปืนแตกนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่ ในสายเขาก็จะเรียกว่า เหรียญ เสมาปืนแตกนะครับข้างแดงนะครับนี่นะครับ หน้ากับหลังนี่ก็จะเป็นรมดำแต่ว่าด้านข้างนี่ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผิวไฟนะครับ จะพบเจอได้น้อยนะครับ นานๆจะเจอสักเหรียญหนึ่งส่วนมากก็จะเจอเป็นพวก ทองแดงนะครับทองแดงธรรมดาแล้วก็ กระไหลทองกระไหลทอง ก็เจอน้อยเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะหาสวยยากนะส่วนมากจะเป็นพวก ผิวจะเป็นแบบ โดนสนิมโดนความชื้นไปหมดนะครับ อ่ะเราก็มาดูกันเลยนะครับ นี่จดจำใบหน้าไว้นะครับเพื่อนๆจดจำใบหน้าหลวงพ่อให้ดีนะครับ นี่นะครับ ดูสังเกตที่ พระพักตร์ท่านนะครับ นี่ใบหน้าของท่านนี่ก็ จะมีเส้นนะครับเนี่ยมีเส้นรายละเอียดของบล็อกนะครับ เป็นเส้นคมๆเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ดูในตาของท่านนะจะมีเม็ดตา เป็นเม็ดกลมสวยงามเลยนะครับ โอ้ตรงนี้ต้องชมเลยครับแกะบล็อกได้ สวยงามเหมือนมากเลยนะครับเหมือนมีชีวิตเลยนะครับ นี่ครับดูตรงเข่าตรงนี้ครับด้านข้างแก้มเนี่ยจะมีเส้น รายละเอียดนะคมๆนะฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ดูง่ายมากนะ เป็นรุ่นที่ดูง่ายนะครับ เนี่ยนะครับ 7 กุมภานะครับ 2521 นะครับ เนี่ยตามพื้นผิวก็จะมีเสี้ยนเต็มไปหมดเลย นะครับ ดูเบสิกของเหรียญปั๊มเลยนะครับ เหรียญก็จะ คมๆมีเส้นเสี้ยน เต็มทั่วทั้งเหรียญทั้งหน้าหลังเลยนะครับ เนี่ยจดจำใบหน้าไว้นะครับ ไม่งั้นก็แคปไว้ดูก็ได้นะครับ นะครับจมูกโด่งเลยนะครับเหรียญนี้ ประสบการณ์สุดๆเหมือนกันนะครับปู่หน่ายนี่ท่านก็ เป็นเกจินะครับที่มีชื่อเสียงเนี่ยมานานมากแล้วนะครับ ส่วนมากจะดังเรื่องเหนียวเรื่องคงกระพันนะครับ แล้วก็ท่านก็จะมีการสักยันต์อะไรด้วยนะฮะ นะครับแล้วก็จะมี วัตถุมงคลที่เกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมด้วยนะครับก็เป็นพวกจิ้งจกนะฮะ เป็นชื่อเสียงที่แบบประจักษ์มาช้านานมากๆเลยนะครับ ประสบการณ์นี่พื้นที่คนในจังหวัดนี่ได้ยินกันแบบ สุดๆเลยนะฮะ เนี่ยนะครับแล้วก็มาดูที่ตัวอักษรนะครับ เนี่ยคำว่าหลวงพ่อหน่ายนะครับ อินทสีโลนะฮะรุ่นปืนแตกนะครับ เนี่ยตามตัวฟอนต์ตัวอักษรนะฮะ เพื่อนๆจำมันนะครับมันจะต้องเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวอักษรนี่จะเป็นเหมือนตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยเกิดจากบล็อกเขานะครับมันจะไม่เรียบเนียนนะฮะ มันจะเป็นเหมือนเป็นจุดๆเป็นผดๆขึ้นมานะฮะ เนี่ยนะแต่ว่าตัวอักษรนี่เป็นมิติแบบ เด้งมากนะฮะนะครับ พื้นผิวเนี่ยหูกระแสเต็มเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม ตามพื้นผิวอะนะครับเนี่ยเสี้ยนเต็มไปหมดโอ้โหดูง่าย นะครับมาดูหูนะหูก็เป็นธรรมชาตินะครับนี่นะครับ มีเนื้อเกินใต้หูด้วยนะครับ นี่อะไรมันก็จะลึกไปหมดเลยนะเหรียญแบบเหรียญแท้ๆนะมันจะคมชัดลึกกันนะครับ แล้วมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะมียันของท่านนะครับ ยันตัวนี้มีอยู่ในหลายๆเหรียญเลยนะครับสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ เหมือนกันครับให้ดู ฟอนต์ดูอะไรนะครับเนี่ยนะมันจะเป็นแบบ เหมือนด้านหน้าแหละครับ เป็นฟอนต์แบบ เป็นตะปุ่มตะป่ำขึ้นมานะแต่ว่า มีความคมนะครับมีความคมนะ เนี่ยนะครับมีความคมแล้วก็พื้นผิว สังเกตดูพื้นผิวนะครับ เขาจะมีเสี้ยนโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย เป็นกระแสนะครับ เนี่ยตามผิวเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะครับวิ่งสาดออกมาหมดเลยนะฮะ เนี่ยนะครับแล้วดูรอย ข้างๆนะก็จะมีความปิ้นๆรอบๆนะครับ นะครับเนี่ยจะมีความปิ้น รอบเลย นี่นะครับ เนี่ย ดูอยากดูอะไรจะมี ปิ้นไม่มากก็น้อยนะครับเป็นปกตินะครับเพราะว่าปั๊มเนี่ยเครื่องปั๊มมันก็ตัดลงไปด้านหลังนะครับมันก็จะปิ้นด้านหลัง เนี่ยปิ้นมาด้านหลังนะครับแล้วดูรูหูว่าเจาะรูหู เนี่ยครับโอ้โห ปิ้นแบบสุดๆเลยนะฮะ คือปิ้นธรรมชาติมากๆเลยนะ ปิ้นแบบธรรมชาติมากๆเนี่ยปิ้นแบบอลังการงานสร้างเลยนะฮะดูดิ โอ้ย ไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะปิ้นแบบธรรมชาติต้องแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ รุ่นปืนแตกนะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับนี่ข้างแดงนะข้างจะไม่มีการรมดำอะไรมาเลย นะครับ เดี๋ยวโฟกัสให้ดูทีนึง นี่นะครับด้านข้างนะครับ ก็จะมีร่องรอยของการตัดนะครับ ที่สวยงาม นะครับอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะครับขออภัยนะ ลองดูนี่นะครับชัดเลย นี่จำฟันร่องตัดให้ดีนะครับ หรือว่าเพื่อนๆมีเหรียญก็เอามาเทียบดูได้นะครับ นี่ด้านข้างนะครับตรงนี้จะเป็นร่องน้ำ 3-4 ร่องเลยนะตรงนี้นะครับ 1 2 3เนี่ยตรงนี้เยอะเลย นะครับเหรียญมัน นี่เดียวกันนะตัวตัดเดียวกันก็ต้องเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็ตัดแล้วก็มีฉีกขาดนะครับ บางตำแหน่งนี่ก็ครึ่งๆเลยนะ ขาดครึ่งไม่ขาดครึ่งนะฮะเนี่ย บางจุดก็ขาดปืดไปเลยเหมือนกัน คมเลย นี่แล้วดูอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่โอ้อีกข้างหนึ่งก็มีบาร์โค้ดเหมือนกัน เนี่ยท่อนบนตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะ จะมีบาร์โค้ดเลยแล้วก็ เหรียญนะส่วนมากจะแท้เลยเหรียญที่แบบว่า ตรงกลางนั้นมีรอยแตกฉีกอยู่ระหว่างกลาง เหรียญเนี่ยอย่างเช่นนั้นเนี่ยนะ โฟกัส เนี่ยตรงเนี้ยนะเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะซูมให้อีกทีนึง นี่เห็นไหม จะมีเหมือนบาร์โค้ดเลยเป็นร่องรอย ร่องของฟันตัดเนี่ยครับเนี่ยนะ มีประมาณ3ร่องนะ นี่เห็นไหม แล้วจะมีรอยฉีก นะครับผ่ากลางเลยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ดูง่าย เหมือนกับพวกเหรียญไอ เหรียญเสด็จเตี่ยนะ พาณิชย์นะ ก็จะมีอย่างเงี้ยเขาก็จะดูกันแบบนี้ นี่ดูรอยตัดนะจะสวยงามนะมันไม่ใช่แบบปื้ดเดียวคมๆบาดมือแบบนั้นไม่ใช่นะ นะมันค่อนข้างจะ ตัดมันคนละยุคกันนะอันนี้ก็ปี21นะก็ ผ่านมาแล้ว40กว่าปีเลยนะครับ แต่ว่าเหรียญก็ยังเก็บอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลย นะครับ เป็นเหรียญที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยของหลวงปู่หน่ายนะครับ นี่ให้ดูผิวนะครับเนี่ยติดม่วงอยู่เลยนะ คือพระเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับ ไม่ได้ใช้ห้อยใช้อะไรเลยนะ ธรรมชาติมาก เนี่ยเหมือนมีชีวิตเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับโหนี่ธรรมชาติมาก ไม่ใช้เลย นะครับ ก็วันนี้ก็ เอาเหรียญแท้ๆมาแบ่งปันความรู้กันนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหน เห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ ทักทายกันได้นะพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับหรือว่าพี่ไหนอยากได้ไว้บูชานะครับก็ติดต่อ ทางไลน์ได้เลยนะครับจะปักหมุดไว้ที่ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำพระดีๆมาตรฐานสากล นะครับมาลงให้เรื่อยๆนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยเลยเอาเป็นแบบนี้เลยดีกว่า ย่อยหลักหนักเบาเอาให้หมดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ